สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับหวยลาวนะคะ หวยลาวพัฒนาของวันที่ สิบหก ธันวาคม หกห้า นะคะ วันที่ สิบหก ธันวาคม หกห้า โอ้ ทั้งหวยไทยหวยน้อยหลายหวยมากเลยค่ะ เอฟ ซี ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ หลายหวยหลาย โอ้ หลายจริงๆค่ะ คงวิ่งวุ่นกันตั้งแต่เช้าเนาะพรุ่งนี้ค่ะ ไหนจะหวยหุ้นหวยอะไรนะคะ หวยไทยตัวอั้นน่าจะเยอะนะคะ หวยไทยตัวอั้นน่าจะเยอะก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel เฮงเฮงรวยรวยโชคดีนะคะ ขอให้หมานขอให้ปังขอให้ โอ้ มีเงินใช้ปีใหม่กันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ งวดของวันที่ สิบหก ธันวาคม หกห้า นะคะเด่นแอดให้ไปที่ เก้าศูนย์หนึ่ง อันนี้หวยลาวนะคะ ไม่ใช่หวยไทยหวยลาวค่ะ เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ วิ่งลูด เก้าสิบ นะคะ ตัวเด่นเลย เก้าศูนย์หนึ่ง วิ่งลูด เก้าสิบ ค่ะ จับคู่นะคะ จับคู่แอดให้ไปที่ เก้าสอง หกสอง ศูนย์สอง นะคะ เก้าสาม หกสาม นะคะ แล้วก็ ศูนย์สาม นะคะ ถ้าแอดมี เก้า รบกวน เอฟ ซี กลับหัวเป็น หก ด้วยนะคะ เพราะบางทีแอดลืมเขียนค่ะ ตัวเลขก็มีแค่ในกระดาษนั่นแหละค่ะ แต่ว่าแอดลืมค่ะ เป็นโรคอะไรไม่รู้ค่ะ ชอบลืม แล้วก็ชอบมาจับให้ใน ใน โอ้ แอดชอบเรียงจังเลยเนาะ ห้าหกเจ็ด หกเจ็ดแปด มาชอบจับให้ในคลิปเอานะคะ เหมือนว่าเพิ่งเห็นอย่างนี้ละค่ะ ก็ให้ไปแค่นี้ละค่ะ งวดนี้ถูกก็ถูกเนาะ ก็ส่วนมากจะวิ่งลูดกันนะคะ มาดูในตารางในตารางแอดให้ไปที่ เจ็ดแปดหนึ่งสามห้าหกเก้า นะคะ เจ็ดแปดหนึ่งสามห้าหกเก้า ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ จับคู่แอดให้ไปที่ เจ็ดสามแปด เจ็ดสามหก เจ็ดสามเก้า เจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งเก้า ห้าสามแปด ห้าสามหก ห้าสามเก้า นะคะ ห้าหนึ่งแปด ห้าสามหก ห้าสามเก้า นะคะ ก็ลอง เอฟ ซี เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ใครที่ชอบแบบไหนเนาะ ใครที่ชอบแบบไหนนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ งวดก่อนก็เข้าวิ่งลูดไปนะคะ แล้วก็เข้าตัวเด่นไปนะคะ วิ่งลูดตัวเด่นตัวเจาะเราไม่เข้านะคะ ตัวเจาะเราไม่เข้านะคะ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ หวยลาว ทั้งลาวทั้งไทยถ้าหวยไทยออกแล้วติดหวยลาวไว้หน่อยนะทุกคนวันไหนที่มีหวยไทยกับหวยลาววันเดียวกันนะคะ หวยลาวก็หวยไทยมักจะชอบไปออกหวยลาวด้วยนะคะลองติดไว้หน่อยเด้อ แต่ก็ไม่ไปออกนานแล้วนะคะแต่นางก็ไม่ไปออกนานแล้วแอดก็ไม่รู้ว่าหวยไทยจะออกอะไรนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกหวยแล้วล่ะค่ะ หวยไทยอั้นเยอะค่ะหวยไทยอั้นเยอะนะคะแอดก็ยังไปไม่ได้เหมือนกันค่ะยังไปไม่ได้ จะไปตัวไหนก็มีแต่อั้นค่ะอั้นค่ะนะคะ มีแต่ตัวอั้นมานะคะมีแต่ตัวอั้นมา ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ ช่วงนี้แอดก็ไม่ค่อยว่างเลยค่ะอันนี้ก็อัดคลิปให้ทุกท่านนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยว่างปีใหม่ค่ะทำความสะอาดบ้านนะคะปีใหม่ตัดแต่งต้นไม้นู่นนี่นั่นเพราะว่าแอดทำตอนเย็นนะคะเพราะมันไม่ร้อน ที่จริงชอบทำตอนกลางคืนค่ะแต่ตอนกลางคืนน่ากลัวนะคะแอดไม่ได้กลัวผีแอดกลัวคนค่ะ ทุกวันนี้โลกเรามันน่ากลัวนะคะปกติชอบทำตอนกลางคืนค่ะตัดตัดแต่งต้นไม้นะคะชอบทำตอนกลางคืนเพราะว่าอากาศดีค่ะ กลางวันทำไม่ได้ตายร้อน ร้อนตับแตก แอดเป็นมนุษย์ค้างคาวนะคะ กลางวันนอนกลางคืนออกล่า ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะอันนี้สำหรับหวยลาวพัฒนานะคะหวยลาวพัฒนา สามตัวในตารางนะคะทุกท่านลองจับเอาได้เลยนะคะจับเอาได้เลยนะคะแอดก็จับให้แค่แปดคู่นี่แหละค่ะจับเยอะก็ ไม่ไปเนาะหวยลาวหวยลาวตารางไม่แตกมานานนานนานของนานของนานมากแล้วนะคะคือตารางนางแตกสามตัวของนางไปนั่นแหละค่ะแต่ว่าแอดจับไม่ได้นะคะ ใครที่ชอบตารางก็ลองจับเอาดูค่ะแอดยังไม่ได้จับอีกหลายคู่บางท่านอาจจะเห็นแตกต่างจากแอดก็ได้นะคะ แอดก็มีจับนอกรอบก็มีค่ะจับนอกรอบก็มีนะคะเพราะว่ามันไม่สะใจแอดชอบเล่นสามตัวมากกว่ารูดนะคะเพราะว่าถูกมามันคุ้มกว่าค่ะรูดอู้ แอดก็หาจับเอาในตารางตามเลขเดิมนี่แหละค่ะตามเลขเดิมตัวเองบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะคะ มาดูกันนะคะเลขล็อกให้อีกงวดนะคะให้เลขล็อกอีกงวดก็มาดูกันค่ะให้ไว้ที่แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่นะคะศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่นะคะหนึ่งสอง หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่นะคะ แอดให้ไปนะคะก็ลองเอาไปพิจารณากันดูไม่ใช่หวยไทยจะออกในล็อกนี้บ่ ออกตัวไหนเนาะ ศูนย์นี่แอดตัดทิ้งเลยค่ะ หวยไทยแอดศูนย์ตัดทิ้งนะคะ ถ้าถ้าศูนย์มาหวยไทยนะคะ ก็เตรียมเก็บศพ เตรียมเก็บศพคอยโลดพี่น้อง แอดไม่เล่นศูนย์ค่ะ งวดนี้แอดไม่มีศูนย์เลยนะคะ ตัวไหนที่มีศูนย์ตามสูตรแอดแอดตัดทิ้งหมดค่ะ ก็ถ้าศูนย์มานะคะ ก็เก็บศพแอดได้เลยค่ะ เพราะว่าไม่มีศูนย์สักตัวเลยค่ะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ หวยชอบออกตามตูดจริงๆค่ะ พอตามแล้วก็ไม่ออกนะคะ พอเราหยุดออกจ่อย ชอบเป็นค่ะทุกคนชอบเป็น เป็นไหมทุกคนเป็นไหมแอดเป็นมากเลยนะ เราแบบอู้หัวเสียมากเลยค่ะ เราไปตัวหนึ่งก็ตามตูดตัวหนึ่งเนาะ พอเราไม่พอเราตามดันไม่ออก พอเราไม่ตามดันออก เออ เป็นที่โชคหรือเป็นที่สูตรคะ โทษสูตรแล้วดวงแอดก็ดีอยู่เด้ ก็มีได้มีเสียค่ะ ลองพิจารณากันดูแอดก็ให้ไปทำตามสูตรเท่านั้นนะคะ แอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ ยังไม่ได้ไปทำเล็บเลย โอ้จะปีใหม่ละปัดกวาดเช็ดถูบ้านครั้งยิ่งใหญ่เลยค่ะ ผ้ามุงผ้าม่าน โอ้ไม่ว่างเลยทุกท่าน ก็มาอัดคลิปให้ก่อนนะคะ อัดคลิปให้ก่อนนะคะ นี่วันนี้ก็ค่ำแล้วค่ะ ยังไม่ได้ไปตัดชาดัดเลยใครปลูกต้นชาดัดยาเอาไว้ให้รกเหมือนของแอดนะคะ อุ้ยงูไปลอกคราบเต็มเลยค่ะ เต็มต้นชาดัดเลย คือไม่ได้ตัดนานมากค่ะ ตั้งแต่หน้าฝนมา ไม่ได้ตัดเลยนะคะ แอดขี้ข้านพี่น้อง พอไปตัดว่าอู้มีแต่คราบงูมันลอกคราบเต็มอยู่ มันรกไงคะ ชาดัด มันเป็นพุ่มดีเด้ น่ากลัวมากค่ะเห็นตะขาบนะไม่เห็นตัว ดีเห็นตะขาบงู สงสัยมารอกินไก่ค่ะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ เด่นนะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ จับคู่ อ้าว เด่น เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ วิ่งลูดแอดให้ไปที่ เก้าสิบ นะคะ แอดก็เอาตัวเด่นนี่แหละค่ะ มาวิ่งลูดเลยนะคะ จับคู่ให้ไปที่ สอง นะคะ เก้าสอง หกสอง ศูนย์สอง นะคะ เก้าสาม หกสาม ศูนย์สาม นะคะใจแอดชอบ สองสาม นะ ชอบเลขตัวเองแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็ห่างหายไปเนาะ ห่างหายไป สองสาม วันแล้วค่ะ ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ อันนี้เป็นสูตรลาวพัฒนานะคะ สูตรเลขล็อกก็อยู่ด้านหลังนะคะ ลองพิจารณากันดูใครชอบแบบไหนนะคะ ส่วนตัวแอดแม่นๆชัวร์ๆแอดรูดค่ะรูดค่ะ งวดก่อนก็สายเบิ้ลก็เฮนะคะ สายเบิ้ลเฮงวดนี้แอดกลัวเลียงค่ะ แอดกลัวเลียงนะคะ แอดชอบห้าหกเจ็ดตั้งแต่งวดที่ผ่านมาแล้วค่ะ ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้านะคะ ชอบเลียงนั่นแหละค่ะ ชอบเลียง ชอบมาสองสามงวดแล้วก็ตามอยู่นะคะ หวยลาวก็ติดเบิ้ลไว้ไม่เสียหลายนะคะ ติดเบิ้ลไว้ไม่เสียหลายกันตายได้ทุนคืนค่ะ เพราะว่าเบิ้ลมาบ่อย เบิ้ลพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย แต่หามจับไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าหามมันหลายตัว เรียงมันยังมีแค่ไม่กี่ชุดเองนะคะ เรียงตองอะไรอย่างเงี้ยยังมีไม่กี่ชุด แต่ว่าหามนี่อุ้ยมีหลายชุดมากเลยค่ะ แอด แอดให้หามไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าโอ้ถ้าบอกว่าหามมันก็กว้างเกินเนาะ ก็คงจะไล่ไปโอ้หลายชุดอยู่นะคะ แอดชอบเรียงแล้ว เรียงกับพี่น้องนี่อันเดียวกันไหมนี่ แล้วแต่คนชอบนะคะ ส่วนตัวแอดแอดอัดเรียงค่ะ อัดเรียง อัดเรียง อัดเรียงมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เอาไปพิจารณากันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ แอดลาไปก่อน ขอให้เฮงขอให้หมานขอให้ปังนะคะพรุ่งนี้ ใครได้กรีดได้การ์ดก็ขอแสดงความดีใจล่วงหน้าก่อนเลยเนาะ ส่วนตัวแอดแอดก็ดีใจสำหรับตัวเองนี่แหละ สงสัยจะได้สิบสองล้านค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ร่ำขอให้รวยอย่าลืมนะคะหวยไทยออกแล้วหวยไทยมาจิ้มลาวด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ